โอเคครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณผู้ชมก็มาอยู่กับผมในช่อง ArmStudio นะครับผมวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มาเล่นเกมไม่ได้มาทำคลิปหรืออะไรนะครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปสุ่ม ไอ ดี เกมกันนะครับผมกับเว็บ เอส พี Super Spin นะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้จริงกันหรือไม่นะครับผมในเว็บเว็บนี้นะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่สุ่ม ไอ ดี กันเลยนะครับผมตอนนี้เรา มีทั้งหมดศูนย์เครดิตนะครับผมตอนนี้สำหรับเว็บเว็บนี้นะครับการันตีได้ ไอ ดี ไปเล่นแน่นอนชิวๆเลยนะครับผม เข้ามาสุ่มเพียงแค่ครั้งละเก้าสิบเก้าเครดิตเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเว็บนี้แล้วเราก็กดเข้าไปที่เติมเงินเติมเครดิตกันเลยนะครับผมโดยการระบบเติมเงินอัตโนมัตินี้จะใช้เป็นระบบส่งของขวัญของ True Money Wallet นะครับผมแล้วก็ไปกรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมแล้วก็คัดลอกลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะได้รับ เครดิตไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เติมเครดิตกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรามีทั้งหมดสองร้อยเครดิตกันแล้วนะครับผมและเดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันนะครับว่าจะได้ ไอ ดี จริง ไอ ดี แน่นอนหรือเปล่าครับ หรือว่าเขาจะหลอกลวงเราเราไปดูกันนะครับในคลิปอันนี้การันตีสุ่มครั้งละเก้าสิบเก้าเครดิตนะครับได้ ไอ ดี ไปเล่นแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและสำหรับใครที่ ไอ ดี โดนแฮ็กหรืออยากที่จะกลับมาเล่น Free Fire ไม่มี ไอ ดี เล่นเว็บนี้นะครับต้องเข้ามากันแล้วนะครับสำหรับการสุ่มเว็บนี้ครับ เอส พี Super Spin นะครับผมและอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดลองสุ่ม เกมสุ่ม wallet กันเลยนะครับผมมา ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ มาสุ่มครั้งละยี่สิบห้าเครดิตเรามาสุ่มกันเลยครับดูครับว่าเราจะได้ของอะไรหรือไม่ครับเราจะได้หรือไม่ครับเราจะได้หรือไม่ครับ อือหือได้เครดิตบวกห้าคืนมาห้านะครับผมดูเหมือนจะยังไม่คุ้มนะครับขออีกสักตาหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราเมื่อกี้เราได้มาห้าเครดิตแล้วรอบนี้จะได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้มาอีกห้าเครดิตนะครับผม อันนี้จะเป็นสุ่มครั้งละห้าสิบห้าเครดิตเราจะได้ท่า เอ เค กันหรือไม่ครับผมมาดูกันครับผมจะได้ไหมครับจะได้ไหมครับจะได้ไหมครับ ยังไงครับผมยังไงครับผม อืมได้เครดิตบวกสิบไม่ได้ท่า เอ เค นะครับผม มาครับรอบนี้เรามาสุ่มครั้งละเก้าสิบเก้าเครดิตสุ่มปึสุ่ม ไอ ดี กันนะครับผมในตาดานี้ในรอบรอบนี้นะครับผมมาดูกันครับบอกว่าการันตีการได้ ไอ ดี มาดูกันว่าเราจะได้ ไอ ดี ไปเล่นหรือเปล่าครับผม สุ่มไปเลยครับเก้าสิบเก้าเครดิตดูครับว่าเราจะได้ ไอ ดี อะไรครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันมาลุ้นกันครับผม ได้ ไอ ดี ท่ามังกรนะครับผม เอ เค มังกรนะครับน้องๆได้ ไอ ดี เอ เค มังกรนะครับท่านได้รับ ไอ ดี เอ เค นะครับผม แล้วไปดูกันนะครับว่าเดี๋ยวเราจะได้จริงกันหรือไม่ครับผมอีเมลและรหัสผ่านนะครับผม แต่ผมจะขอเซ็นเซอร์รหัสผ่านกับอีเมลไว้นะครับผมตรงนี้แต่บอกเลยครับได้จริงแน่นอนครับผมสำหรับเว็บเว็บนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาสุ่มกันเยอะๆนะครับผมนี่แล้วครับเราเข้ากันมาในเกมแล้วครับได้ ไอ ดี เอ เค มังกรแน่นอนครับผมมันเป็นไงบอกแล้วผมไม่ได้โม้อันเนี้ยคือได้จริงครับเล่นได้จริงครับผม นี่ครับเป็นยังไงกันครับโอ้โหบอกผมบอกแล้วครับว่าได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับเว็บเว็บนี้ ห้ามพลาดกันเลยนะครับผมทุกคน อือหือเป็นไงครับนี่มาแอคโชว์ไปทีหนึ่งในโซนฟรีสไตล์อะครับน้องๆมันก็แบบว่าถ้า เอ เค อะนะ ถ้า เอ เค แบบว่าเก้าสิบเก้าเครดิตก็ได้แล้วอะนะอืมก็แบบว่าไม่ต้องไปเติมเป็นหมื่นนะนะมันก็บอกเลยก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะสำหรับเว็บเว็บนี้นะครับ เอส พี Super Spin นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ของคลิปคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มแบบผมอยากมี ไอ ดี เล่นแบบผมนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมแล้วถ้าอยากให้ผมมาทำคลิปสุ่มอย่างนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับผม